เสริมร่างกายให้มีคุณค่า ต้องสาหร่ายสไปรูลีน่า PR ไพลินครับท่าน
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่2ผ่านไปแล้วไปเห็นแล้วครับมะเขือเป็นไงลูกเบลเลอร์บัลลายาวจริงๆ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยโดยใช้หลักวิชาการ จริงๆก็คือวิธีการที่จะปรับปรุงระบบ พืชต่างๆเนี่ยถ้าเราสนใจถ้าเราคิดว่าอยากจะให้พืชมันเป็นชีวิตนะฮะเหมือนเราเนี่ยนะครับถ้าเรากินอิ่มนอนหลับแหมรูปร่างหน้าตามันก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาขาดอาหารสารอาหารต่างๆก็แน่นอนครับมันก็ต้องผอมก็ต้อง สุขภาพร่างกายเขาก็ไม่ดีเหมือนเราครับเราคิดอย่างนั้นดีกว่าถ้าเราอยากจะให้พืชผักเราเนี่ย สวยงามจำเป็นจะต้องรักษาให้ได้ก็หมายความว่าให้ปุ๋ยให้ยาให้น้ำทุกอย่างที่เขาจะต้องทำนะครับเอาผมว่าตอนที่3ดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับ รายการตำนานทันโลกยังอยู่ที่เมืองโซ่กวาง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูฟาร์มครับ ฟาร์มการปลูกผักที่นั่นโอ้โหเขาบอกว่ามันสุดยอดมากนี่ท่านนายกส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาทคุณฉลอมทรงล่า ก็พาคณะเรามาดูงานกันครับว่าเราน่าจะมาศึกษาซะก่อนว่ามันมีอะไรบ้างพอเข้าไปแล้วเนี่ย ทึ่งจริงๆครับทึ่งที่ว่าพืชแต่ละอย่างที่เขาปลูกขึ้นมาเนี่ยนะเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันอะไรขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับต้นไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬารเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าปรากฏว่าผลมันเนี่ยนะมันออกมาเยอะจริงๆท่านผู้ชมผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าให้ตามผมไปนะครับผมกำลังจะบอกว่าที่นี่เมืองโซ่กวางมันสุดยอดจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ ผมมาที่ฟาร์มหนึ่งที่นี่ ทางคณะทีมงานได้พาเรามาดูฟาร์ม มะเขือเทศ ดูสิครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อ สิ่งที่เราอัศจรรย์ก็คือว่าการที่เขาปลูกมะเขือเทศอย่างเงี้ยนะฮะ ปีหนึ่งเนี่ยขายไม่รู้เท่าไหร่ ต้องยอมรับว่า ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มใหญ่ที่สุดเลยครับ ในโซ่กวาง ผมบอกท่านผู้ชมว่า ถ้ามีโอกาสเนี่ยถ้าเราทำได้นี่โอ้โห มหาศาลมากครับ ครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันทึ่งแบบว่าพวกเรายังไม่เคยเห็นว่าการปลูกผักเนี่ย ปลูกพืชชนิดนี้มันทำให้ใหญ่โตขนาดนี้ แล้วผลผลิตมันมากมาย จนกระทั่งเขาทำรายได้เขาปีหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยล้านกี่พันล้านที่เมืองโซ่กวาง ก็นับว่าเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาครับท่านผู้ชมครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยนะถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสไปนะครับ เมืองโซ่กวางที่มณฑลซานตงนะครับเขามีรูปแบบในการเพาะปลูกโอ้โห นี่คณะพวกเรามาบรรยายให้ฟังนี่คือคุณเมย์ฮะซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาก็เลยมาบรรยายให้เราฟัง ท่านผู้ชมครับนี่คือท่านนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาท และก็ท่านรองสองคนมาดูฟาร์มนี่เป็นไงครับท่านนายกเห็นแล้วเป็นไง
เมื่อกี้ลองชิมแล้วฮะเพราะว่าเราปิดเนี่ยชิมได้เลยเพราะว่ามันปลอดสารพิษ เนี่ยเราอยากได้เอาไปทำให้เราแบบนี้
ครับ ถ้ามองความคิดเห็นแล้วว่า จังหวัดชัยนาทเราเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความพร้อมอยู่แล้วนายกคิดว่าเห็นด้วยไหมครับ
ก็ดีฮะ ดีแต่ว่าต้องภาคเกษตรต้องเข้มแข็ง
อ้าว
ภาครัฐต้องหนุนด้วย
ท่านรองครับเป็นไง
ครับก็อย่างที่ท่านนายกว่าเนี่ยคืออย่างหนึ่งอันดับแรกเนี่ยต้องมีหน่วยงานอย่างเราเนี่ยทำเต็มที่อยู่แล้ว แต่ถ้าได้การสนับสนุนจากรัฐมาก็ยิ่งดีตอนนี้ผมกำลังศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมว่าเขาเป็นระบบ น้ำหยด หรือเป็นพ่นตอนนี้กำลังถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะรู้ถึงวิเคราะห์เรื่องดิน แล้วก็สภาพอากาศตอนนี้อุณหภูมิในนี้น่าจะประมาณ ไม่ค่อนข้างร้อนนิดแต่ว่าก็ไม่ถึงกับร้อนมาก ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตและอีกอย่างก็อาจจะเป็นที่สายพันธุ์ก็ได้